สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับดิฉันนางสาวน้ำเพชรสุมาน ที่จะมาพูดกับทุกท่านในหัวข้อการใช้ชีวิตโซเชียลมีเดียของคนรุ่นใหม่ ทุกวันนี้มีใครในที่นี้ตื่นเช้ามาและสิ่งแรกที่ทำคือคว้ามือถือขึ้นมาเช็คโซเชียลมีเดียบ้างคะ หรือก่อนนอนก็ต้องเลื่อนฟีดดูเรื่องราวต่างๆจนดึกดื่น ดิฉันเชื่อว่าหลายคนน่าจะเป็นแบบนั้น เพราะโซเชียลมีเดียได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของพวกเรา โดยเฉพาะรุ่นใหม่ที่ใช้ชีวิตอยู่กับโลกออนไลน์มากกว่าที่เคยเป็นมา และทำไมคนรุ่นใหม่ถึงเหมือนต้องการอยู่บนโลกโซเชียลตลอดเวลา ระดับการติดโซเชียลในปัจจุบันเป็นอย่างไร และส่งผลอย่างไรกับชีวิตเราบ้าง วันนี้เรามาพูดคุยกันค่ะ โดยดิฉันจะพูดคุยในประเด็นที่หนึ่งคือ การสื่อสารในอดีต versus ปัจจุบันแตกต่างกันอย่างไร เมื่อลองย้อนกลับไปในอดีตเมื่อสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อน เพื่อนๆจะเห็นว่าการสื่อสารระหว่างคนยังเป็นไปอย่างเรียบง่าย ซึ่งมีข้อจำกัดด้วยเวลาและสถานที่ อย่างการส่งจดหมายที่ใช้ในเวลาหลายวัน หรือโทรศัพท์ที่ต้องไปใช้ที่บ้านหรือที่สาธารณะเท่านั้น แต่ปัจจุบันโลกได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เพียงแค่เราหยิบมือถือขึ้นมาก็สามารถส่งข้อความ โทร หรือแม้แต่เห็นหน้าผ่านวิดีโอคอลได้ และยังสามารถเชื่อมต่อกับคนทั่วโลกได้ทันที ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ไลน์ TikTok หรือ X ซึ่งแพลตฟอร์มเหล่านี้ทำให้การสื่อสารเป็นไปอย่างรวดเร็ว สะดวกสบาย และไร้พรมแดน ด้วยความรวดเร็วและสะดวกของโซเชียลมีเดียทำให้โลกดูใกล้กันมากขึ้น แต่บางครั้งความสะดวกนี้กลับสร้างช่องว่างให้เราห่างจากการพบปะพูดคุยแบบตัวต่อตัว เราสื่อสารผ่านหน้าจอ ผ่านอิโมจิ ผ่านสติกเกอร์ แม้แต่การแสดงความรู้สึกก็กลายเป็นเพียงการกดใจหรือกดไลค์การสนทนาแบบลึกๆ กลายเป็นแค่คอมเมนต์สั้นๆ ความสัมพันธ์ระหว่างคนจึงตื้นเขินลง และขาดความจริงใจ การสื่อสารแบบนี้ก็มีข้อเสีย เช่น การสื่อสารที่ขาดอารมณ์และความลึกซึ้งเมื่อเทียบกับเจอหน้ากันจริงๆ ทำให้เกิดการตีความผิดพลาดจากข้อความที่ไม่มีน้ำเสียงประกอบ อาจทำให้ผู้รับสารเกิดความเข้าใจผิด และไม่สามารถรับรู้ถึงเจตนารมณ์ของผู้สื่อสารได้ หรืออาจรับรู้ความคลาดเคลื่อนไปนั่นเองค่ะ ประเด็นถัดไป ประเด็นที่สอง และโซเชียลมีเดียเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตและร่างกายของเรายังไง มีงานวิจัยมากมายที่ชี้ว่าการใช้โซเชียลมีเดียมากเกินไปสามารถส่งผลเสียต่อสุขภาพจิต เช่น ความวิตกกังวล ความเครียด และภาวะซึมเศร้า เพราะการที่เราหลงติดอยู่กับการเปรียบตัวเองกับผู้อื่นผ่านสื่อที่สวยงามและถูกแต่งเติม หรือแม้แต่การตอบสนองต่อข้อความหรือการกดไลค์จากผู้อื่นมากเกินไป มันก็สามารถทำให้เราหมกมุ่นและมีอารมณ์แปรปรวนได้ นอกจากนี้การนั่งติดหน้าจอนานๆ ยังทำให้ร่างกายของเราได้รับผลกระทบจากการขาดการเคลื่อนไหว ปวดคอ ปวดไหล่ หรือส่งผลให้กล้ามเนื้อฝ่อ การจ้องหน้าจอนานๆ ก็ทำให้ตาแห้ง ตาล้า และการนอนดึกเพราะเล่นโซเชียลมีเดียก่อนนอน ทำให้การพักผ่อนไม่เพียงพอ เสี่ยงอันตรายถึงชีวิตได้เลยทีเดียว และยังมีในด้านจิตใจที่มีผลกระทบ ซึ่งการเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่นในโซเชียลมีเดียอาจทำให้เกิดความรู้สึกด้อยค่า ความวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้า บางคนได้พบกับสิ่งที่น่ากังวลมากไม่แพ้กันคือ การที่คนรุ่นใหม่ไว้ใจคนโซเชียลมีเดียมากเกินไป มีกรณีที่เด็กหรือคนหนุ่มสาวไปพบคนที่รู้จักแค่ในออนไลน์ และเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เช่น การถูกหลอกลวง การถูกทำร้าย หรือการถูกเอาเปรียบทางเพศ เพราะในโลกออนไลน์เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า คนที่เราคุยด้วยเป็นใครจริงๆ เพราะฉะนั้นทุกๆคนจึงต้องระมัดระวังในการพูดคุยกับคนที่เราไม่รู้จัก ไม่ควรเชื่อใจมากเกินไปนะคะ และประเด็นสุดท้ายในวันนี้ การบริหารเวลาและการใช้โซเชียลมีเดียกับการทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ การจัดสรรเวลาอย่างมีประสิทธิภาพในการใช้โซเชียลมีเดียจึงเป็นเรื่องสำคัญ เช่น การตั้งเป้าหมายว่าใช้โซเชียลเพื่ออะไร ใช้เวลาน้อยลง จำกัดเวลาการดู หรือเลือกใช้แอปที่มีฟีเจอร์ช่วยควบคุมเวลา ลองคิดดูนะคะว่า สมมติว่าเราใช้เวลา สาม ชั่วโมงต่อวันกับโซเชียลมีเดีย ใน หนึ่ง ปีเราจะเสียเวลาไปถึง หนึ่งพันเก้าสิบห้า ชั่วโมง หรือประมาณ สี่สิบห้า วันเต็ม ถ้าเราเอาเวลาส่วนหนึ่งมาบริหารและทำกิจกรรมอื่นที่มีประโยชน์แทน เช่น การออกกำลังกาย สามสิบ นาทีต่อวันเพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดี การอ่านหนังสือ หนึ่ง ชั่วโมงต่อวันเพื่อได้ความรู้ใหม่ๆ การเรียนทักษะใหม่ เช่น ดนตรี ภาษา หรือโปรแกรมมิ่งต่างๆ ที่พัฒนาตนเองได้ดีขึ้น หรือการใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนแบบตัวต่อตัว พบปะสังสรรค์ หัวเราะ กินข้าวด้วยกัน ชีวิตของเราจะมีความหมายและคุณภาพมากขึ้นไปอีก และเราก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะแนะนำทุกคน เพื่อไม่ให้ติดโซเชียลมีเดียมากเกินไป ซึ่งเราอาจจะกำหนด Digital Detox ลองปิดโซเชียลมีเดียบ้าง ในบางช่วงเวลา ออกไปผ่อนคลายกับธรรมชาติ ใช้เวลา Quality Time กับคนที่เรารักแบบตัวต่อตัว ไม่ใช่ผ่านหน้าจอ สร้างกิจกรรมใหม่ที่ช่วยพัฒนาตนเองและสุขภาพ หรือเลือกติดตามคอนเทนต์ที่สร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต ส่งเสริมให้ชีวิตดีขึ้น สุดท้ายนี้ดิฉันอยากจะฝากข้อคิดไว้ว่าโซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง แต่ก็เหมือนดาบสองคม ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้มันอย่างไร เราไม่จำเป็นต้องหลีกหนีจากโลกโซเชียลออนไลน์ แต่ควรที่จะเรียนรู้ที่จะตั้งขอบเขตการใช้งาน เรียนรู้ที่จะใช้มันอย่างชาญฉลาด มีสติ และไม่ให้มันมาควบคุมชีวิตของเราจนเกินไป อยากจะให้ทุกคนหาความสมดุลในการใช้ชีวิตทั้งในโลกออนไลน์และโลกแห่งความเป็นจริง เพื่อสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ เพื่อการใช้ชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริง เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการพูดคุยเรื่องการติดโซเชียลมีเดียของคนรุ่นใหม่ในวันนี้ ทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างคะ สามารถร่วมคอมเมนต์พูดคุยถกเถียงกันได้ค่ะ และหากมีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ